จะทำไงก่อนดีระหว่างหยิบรางวัลกับพูดตกลงก็คือหยิบและพูดพร้อมกันโอเคครับ ขอบคุณทางสไป ขอบคุณทาง Spicy มากๆครับแล้วก็ขอบคุณ คุณอาติ๋มนะครับผมที่ที่จัดรางวัลในวันนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็อยากจะบอกว่าดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้เพราะว่าเยอะมากครับ ขอบคุณมากครับ
แหม มีดูดเสียงตัวเองด้วยใครจะเหมือนออฟล่ะใส่ลายดอกทั้งตัวเลยเออดอกเยอะนะเนี่ยค่ะนะ
อ่ะอีกท่านหนึ่งพี่ปุ้ยค่ะ
คะ
เป็นผู้ชาย
อุ้ยคนนี้พี่ก็ชอบ
นีน่าก็ชอบ
จริงเหรอ
จริงค่ะชอบ
รู้จักเพลงเขาไหม
รู้จักค่ะ
อ่าไหนลองร้อง
แต่มันเป็นเป็นอัลบั้มเก่าอะค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรร้องได้
จะจะดีจ้า
เออ
เออแค่นี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณไอซ์ศรัณยูวินัยพานิชค่ะ เพลงเก่ง
นีน่าเนี่ยไม่ยอมร้องของเขา
จะจะดีจ้าอู้ อ่า พูดให้
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับจริงๆผมอาจจะอยู่มานานก็จริงแต่ว่าผมไม่ค่อยได้มางานที่แสงไฟเยอะๆคนเยอะๆแล้วก็คนหน้าตาดีเยอะๆอย่างนี้นะครับตื่นเต้นนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ติ๋มขอบคุณ Spicy นะครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณขอบคุณทุกอย่างเลยครับที่ให้โอกาสผมมายืนรับรางวัลดีๆแบบนี้นะครับได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในร้อยคนที่คนก็มองว่าเป็นไอดอลเป็นสิ่งที่ดี ผมก็จะพยายามที่จะทำสิ่งที่ดีที่ทุกคนมองว่าดีต่อๆไปแล้วก็หวังว่าจะเป็นไอดอลที่ดีต่อๆไปนะครับมีโอกาสเจอกันใหม่ขอบคุณครับ
อ่าน่ารักมากค่ะ น้องไอเขาก็ถามเลยที่ไม่เคยมางานแบบนี้ ไม่เชื่อ เหมือนเราเลย เราไม่เคยมางานที่คนเยอะขนาดนี้
นานๆมาที
เออนานๆมาที ต่อไปเป็นนักร้องสาวแนวป๊อปเออสร้างกระแส fever มาแล้วเพลง รักแท้รักคืออะไร
แบบไหนคะ
อ่ะถูกต้องนะคะน้องน้ำชาชีรณัฐจูสานนท์ค่ะ เพื่อนเก่งนะ ขนาดไม่ได้เตรียมนะเนี่ย ค่ะ ร้องได้ด้วยค่ะ โอ้ ผัดไทยไส้ครีมอยู่ตรงไหนวะ ไม่รู้ว่าคนวางไว้ตรงไหนยังอยู่ยังอยู่
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลแรกที่ได้รับมาในหลายๆปีแล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆชอบทุกเพลงที่อยู่รางวัลนะคะแล้วก็ขอบคุณที่เห็นชาเป็น หนึ่งในไอดอลนะคะจะ ขอฝากผลงานต่อๆไปทั้งงานแสดงแล้วก็งานเพลงนะคะสัญญาว่าจะมีเพลง เอ่อก็ขอฝากเพลงและผลงานต่างๆด้วยนะคะแล้วก็สัญญาว่าอัลบั้มหน้าเนี่ยจะมีแฟชั่นเด็ดๆมาให้ ตามกันแน่นอนขอบคุณมากนะคะ
ยินดีกับน้องน้ำชาด้วยนะคะท่านต่อไปนะคะเขาได้รับฉาย ยาว่าเป็น Prince of Dance ของเมืองไทย
คุณลูกชอบมาก
ใช่ไหมคะ
เพราะสามารถใช้ปาก อะไรสักอย่าง
นอกจากเก่งแบบนั้นแล้วยังเต้นเก่งด้วยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณชิน ชินวุฒิอินทรภูสิงห์ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ เออ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับครับผมเอ่อขอบคุณขอบคุณที่มองเราเป็นหนึ่งในร้อยไอดอลครับจริงๆวันนี้ไอดอลคนหนึ่งเราก็อยู่ในนี้ด้วยพี่เบิร์ดนะครับซึ่งซึ่งเราเราอันนั้นคือไอดอลของเราแล้วแล้วแล้ววันนี้เราเราได้เป็นไอดอลของคนอื่นด้วยยังไงก็ขอบคุณพี่หนิงมากนะครับขอบคุณ
ตื่นเต้นไหม
Spicy มากขอบคุณ ทุกคนที่โหวตให้นะครับสวัสดีครับพี่ๆโหวตไอดอลสวัสดีครับ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณพี่ๆด้วยครับผมขอบคุณครับ
นะคะน้องชินชินน่ารักมากคนต่อไป คนนี้ก็เป็นนางเอกร้อยล้านเออต้องบอกว่าร้อยกว่าล้าน
ค่ะ
หนังเนี่ยไม่มีอะไรเลยมีนักแสดงแค่สองสามคนเองเขาแต่เขากวาดไป
ค่ะ
ร้องเพลงเก่งด้วยเต้นก็เก่งโอ้
คนนี้คุณภาพคับแก้วนะคะ
พี่เป็นแฟนละครเขานะ
ใช่ไหมคะ
คู่กรรม
คู่กรรมคู่กรรม
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะทุกๆคนนะคะที่ร่วมเลือกหนูนาเข้ามาเป็น ดาราดาราแฟนๆทุกคนและทุกคนที่เลือก
ดังๆด้วย พอจะน้องเขาขึ้นมาบนเวทีเขาต้องไปก่อนพี่ก่อน นะคะขอต้อนรับน้องโตโน่กับน้องเต๋อเศรษฐพงษ์เพียงพอค่ะ เอ เอฟ แปด และ แฟนๆด้วย
พี่พี่กระเถิบให้เลย ดีค่ะยินดีด้วยครับ
ลูกชายท่านนี้
ใช่ไหมคะ
นั่นน่ะสิเขินเลยเมื่อกี้ ไม่มาช้าหน่อย ไม่มาไม่ได้ ไม่
ก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่โหวตให้ผมเป็นไอดอลนะครับก็ดีใจมากๆครับผมขอบคุณทีมงาน Spicy นะครับผมขอบคุณนะครับผมแล้วก็ ขออวยพรแล้วกันนะครับครบรอบสิบปีขอให้ บริษัท Spicy นะครับผมประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยค่ะยินดีกับลูกชายพี่ด้วย
เหมือนคล้ายกันเลยค่ะผิวสีอะไร นี่เขากินนี่นั่น อ่านี่คือเขากล้วยเป็น
ที่หน้าขาวกล้วยนะคะ อ่ะและต่อไปนี้ ตี หล่อ กำลังมาแรง ได้รางวัลนะคะดาราชายขวัญใจด้วยเป็นดาราดาวรุ่งเลยขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณอาเล็กธีรเดชเมธาวนัยกุลค่ะ
ใช่ไหม
ยินดีด้วยนะคะ มาแล้ว
เขามาสดๆร้อนๆ
ค่ะเพิ่งมาเลยใช่ไหมคะ
มาเลย
ยินดีด้วยทันเวลาพอดี อ่าถ่ายรูปเลยนะคะ
คนมาใหม่ๆก็จะไม่รู้หรอกว่าตัวเองมาแล้วจะต้องทำอะไรบ้าง
เออค่ะ เชิญกล่าวค่ะ
พูด ค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณ Spicy นะครับและดา Spicy ที่มอบงานนี้ให้ผมนะครับก็รู้สึกขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากก็ ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยนะคะค่ะ นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่อเล็กได้ล่าสุดเองที่เพิ่งมาคว้ารางวัลดาวรุ่งชายสาขาภาพยนตร์จากภาพยนตร์ไทย
โอ้โห
กำลังขึ้นเลย
ถือว่า กำลังดีเลยนะคะ ต่อไปเป็นนักร้องนักเต้นขวัญใจวัยทีนได้รับความนิยมสูง มีรางวัลการันตีมากมายนะคะ ล่าสุดกับรางวัลในวันนี้ด้วยน้องก๊อฟพิชยะนิธิไพศาลกุลค่ะ
เชิญค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คนนี้ก็วัยรุ่นเสมอนะค่ะ
ไอ้หมวกใบเดียวกับน้องที่โชว์
โอ้ยไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ยืมยืมมาครับ
อายุมาเหรอ
ไม่ใช่ ต้องกล่าวอะไรใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ให้มอบรางวัลนี้ให้นะครับ วันนี้ไม้ไม่ได้มานะครับ ติดติดงานอยู่ครับ ก็มารับมารับแทนนะครับ ด้วยกันนะครับออฟไมค์ครับก็เอ่อขอบคุณนะครับ ขอบคุณขอบคุณแกรมมี่นะครับ ขอบคุณแกรมมี่ที่ทำให้ออฟมีวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณแฟนคลับเอ่อขอบคุณที่ให้รางวัลที่เอ่อไอดอลนี้นะครับ ก็ก็คิดว่าการเป็นไอดอลก็ไม่ต้องไม่ต้องเป็นคนที่ perfect นะครับ เพราะว่าแค่เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าทำจุดอะไรในใจของคนให้เขามีแรงบันดาลใจขึ้นมาก็พอแล้วว่าแค่นั้นก็พอแล้วครับขอบคุณมากสำหรับรางวัลนี้ครับขอบคุณมากครับ
ด้วยค่ะ ค่ะยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านต่อไปนะคะ เรียกว่าเป็นกลุ่มดีกว่า กลุ่มต่อไปนี้เนี่ยนะคะก็เป็นวงร็อกขวัญใจเด็กแนวพี่ปุ้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเวลาขึ้นเวทีนี่โอ้โหเขา entertain ได้สนุกสนานมากๆ วงโปเตโต้ค่ะ
มาทั้งวงเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เป็น
ค่ะค่ะ
รางวัลแรกของปีนี้นะครับแล้วก็ของปี Spicy นะครับสำหรับขอบคุณ จี เอ็ม Grammy นะครับก็ ดีใจนะครับที่ได้เป็นหนึ่งใน อย่างน้อยก็จะตั้งใจทำงานต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอมานะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ยินดีด้วยโปเตโต้นะคะ
น่ารักมากนะคะอยู่มาหลายปีแล้วนะโปเตโต้นะก็ยังดูน้ำดีอยู่นะ
สวัสดี ค่ะ ห้ามไม่ตาย
ค่ะ
อ่าลำดับต่อไป
อ่าลำดับต่อไปที่ฉัน
โอ้ค่ะ
นะคะ เพราะว่าเป็นพระเอกหนุ่มหล่อมาดเข้มของช่องสามตอนนี้นะคะแล้วกำลังเป็นคุณพ่อมือใหม่ด้วย
ด้วย
โอ้ friendly มากๆกับแฟนคลับ friendly มากๆกับทุกคนนะ เป็นไอดอลของใครหลายๆคนนะคุณป๋อณัฐวุฒิสกิดใจค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ เอ่อ
เหมือนนอนน้อยเนาะเลี้ยงลูก
ขอบคุณครับ <laughs> ก็งงๆแล้วก็งานนี้เหมาะกับผมมากเลยครับ
มาก
วัยเดียวกันทั้งนั้นเลย
นั่น
แล้ว
นะฮะก็ก็มีพิธีกรนะฮะช่วยชีวิตเราไว้หน่อยหนึ่งขอบคุณมากฮะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ติ๋มนะครับขอบคุณ Spicy ขอบคุณเสียงโหวตนะครับขอบคุณมากครับรางวัลนี้ได้เป็นไอดอล ขอบคุณครับ
ค่ะยินดีด้วยค่ะ
ต้องรีบไป เพราะว่าต้องรีบไปเลี้ยงลูกต่อนะ
ค่ะ
คนต่อไปเป็นนางเอกสาวเจ้าบทบาทนะขวัญใจบอดี้สแลม
โอ้
คุณก้อยรัชวินวงศ์วิริยะค่ะ น้องก้อยมาไหมน้องก้อย ก้อยกำลังเดินเข้ามา จากหน้าโรงแรมเลยหรือเปล่าจ๊ะ
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สำหรับคุณก้อยพี่ปุ้ยค่ะเป็นคนหนึ่งที่ยิ่งวันยิ่งสวยเนาะ
ค่ะ มาก
วันนั้นนีน่าเจอสวยสวย
อืมตัวจริงตัวเล็กมากเนาะ
นะ ตัวเล็กรักษารูปร่างได้ดีมาก
กำลังเดินเข้ามาเหมือนกัน <laughs> เอาส่งเสียงเรียกก้อยจ้าก้อยก้อยมาแล้
เออ ค่ะ
วนะคะ วิ่งมาเลยนะเนี่ย
มาแล้วค่ะ แต่งตัวได้เก๋เสมอค่ะก้อย
สุดๆเลยนะคะใจเย็นใจเย็นเหนื่อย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 
ค่ะ ค่ะ ยินดีด้วยค่ะโอ้ พูดอะไรสักนิดนะคะคุณก้อย
ก็ขอบคุณนิตยสาร Spicy นะคะที่มอบรางวัลในวันนี้ให้ก้อยนะคะแล้วก็ อ่า จริงๆก็ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าถือว่าเป็นหนึ่งรางวัลที่ คือเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะได้รับรางวัลที่มัน ทรงเกียรติขนาดนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราจะเป็นไอดอลให้กับใครสักคนเนี่ยคือเราต้องสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็สร้าง inspiration ให้กับคนอื่นนะคะดังนั้นขอบคุณมากที่ยึดก้อยเป็น inspiration แล้วก็แน่นอนสำหรับตัวก้อยเองเนี่ยก้อยก็มีบุคคลที่มีอิทธิพลกับชีวิตก้อยแล้วก็เรียกว่าเป็นไอดอลของก้อยก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนมีไอดอลที่ตัวเองนับถือแล้วก็เป็นคนสำคัญใน
นะคะขอบคุณ Spicy ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ก้อยก็ปลีกตัวเหมือนกัน
ค่ะ
รีบมากเลย
ดาราสาวสวยตลอดกาล
ค่ะ
นะคะ ท่านต่อไปนี้พี่ปุ้ยค่ะ
ค่ะ
เป็นขวัญใจมหาชน
ค่ะ
ตลอดกาลเหมือนกัน
ฆ่าไม่ตาย
ฆ่าไม่ตายเป็นซุปตาฆ่าไม่ตายจริงๆนะคะ พี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะพี่เบิร์ดส่งตัวแทนมารับรางวัลนะคะพี่เล็กบุษบาพี่เล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่เล็กก็ติดภารกิจนะคะ
ค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มารับรางวัลแทนพี่เบิร์ดนะคะตื่นเต้นมากค่ะไม่คิดว่าพี่เบิร์ดจะน้องตื่นเต้นแบบนี้นะคะ นอกจากมารับรางวัลที่มีคุณค่านี้แล้วนะคะ พี่เบิร์ดยังฝาก คำแสดงความยินดีนะคะ กับครบรอบ สิบ ปีนิตยสาร Spicy แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆเสียงโหวตนะคะที่ให้พี่เบิร์ดได้รางวัลนี้นะคะ พี่เบิร์ดฝากบอกว่า เอ่อน้องใหม่อย่างพี่เบิร์ดนะคะ จะตั้งใจทำงานนะคะทำตัวให้ Spicy ให้สมกับเป็นไอดอลต่อไป พี่เบิร์ดฝากบอกว่าปีหน้าให้เน้นกับพี่ติ๋มนะคะ ว่าถ้าพี่เบิร์ดได้อีกพี่เบิร์ดจะมารับรางวัลเองนะคะค่ะแล้วก็ อีกนิดนึงนะคะสำหรับพี่ติ๋มตอนพี่ติ๋มกล่าวเปิดงานนะคะ ขอบคุณแทนพี่เบิร์ดขอบคุณแทนคำอวยพรของพี่ติ๋มนะคะที่บอกว่าพี่เบิร์ดฆ่าไม่ตายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เล็กบุษบามารับรางวัลแทนพี่เบิร์ดธงชัย
เบิร์ดก็น่ารักแบบนี้ก็เหมือนเป็นแบบขวัญใจของทุกๆคนเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่ารางวัลนะคะยังมีอีกเยอะแยะเลยสำหรับคนที่ได้รับการโหวตแต่ไม่สามารถมารับรางวัลได้วันนี้เขาฝากคำด้วยคำขอบคุณผ่านทางวิทยาเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ทางโมโรเวนะครับก็ ขอบคุณ Spicy มากๆนะครับสำหรับรางวัลที่แสนจะเผ็ดร้อนขนาดนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆนะครับที่เป็นหนึ่งในผู้ได้รับรางวัลนี้นะครับขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับที่ช่วยโหวตกันให้ผมได้เป็นหนึ่งในร้อยนะครับสำหรับเอ่อรางวัลอันนี้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณจริงๆนะครับก็จะตั้งใจทำทุกๆงานออกมาให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดนะครับขอบคุณสำหรับความไว้วางใจนะครับสุดท้ายนะครับขอบคุณ Spicy จริงๆนะครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลที่ถืออยู่นี่นะคะโอ้โหสำหรับ Spicy นี่ก็เอาพริกให้แซ่บกันอย่างนี้เลยนะคะยังไงแล้วขอบคุณมากๆที่ยังไม่ลืมจริงๆไอดอลหนึ่งในร้อยนี่ถือว่าเจ๋งมากเลยนะคะแล้วก็ ถือว่าเป็น สิบปีเลยนะสำหรับเชียร์ไอดอลรุ่นเดอะเลยนะคะอันนี้ก็เป็นสิบปีในวงการที่อ่ะมีรางวัลนี้ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะคะหวังว่าจะ ไม่ลืมกันแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ ไม่ต้องคิดถึงกันให้มากแต่ว่าคิดถึงบ่อยๆวันนี้สิบปีก็ยังมีรางวัลให้เขาขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ ก็ขอขอบคุณรางวัลจาก Spicy นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่โหวตให้เคนได้รางวัลนี้นะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมมาริโอ เมาเลอร์นะครับก็ต้องขอขอบคุณหนังสือ Spicy มากๆครับที่มอบรางวัลที่มีเกียรติมากๆนี้ให้กับโอ้นะครับ ก็ดีใจจริงๆครับ แล้วก็อยากบอกว่าเป็นกำลังใจให้โอ้ได้ทำงานต่อไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ Spicy ด้วยครับ
ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับรางวัลสำหรับเสียงโหวตทุกๆเสียงที่ให้รางวัลนี้กับผมนะครับ ขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ไปค่ะเพราะว่าติดธุระจริงๆนะคะก็สำหรับรางวัลนี้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกๆคนที่โหวตให้ใหม่เลยนะคะก็เป็นอีกรางวัลหนึ่งที่ใหม่ชื่นใจมากๆขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆคนที่โหวตให้คิมนะคะรวมถึงแฟนคลับทุกๆคนด้วยค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่นึกถึงกันด้วยค่ะแล้วก็ที่โหวตให้คิมเป็นหนึ่งร้อยใน most เอ่อความเป็นไอดอลของประชาชนด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆ
รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยมีแค่ร้อยคนเท่านั้นนะฮะที่จะได้รางวัลนี้ก็ขอบคุณแฟนๆมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยโหวตให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณ Spicy มากครับที่ให้รางวัลนี้ครับเย้
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้รับรางวัลหนึ่งร้อยคนสำหรับเป็นไอดอลของ Spicy นะคะก็ขอบคุณที่มอบรางวัลให้เป็นรางวัลแรกในปีนี้ที่ได้นะคะก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณที่เขาเรียกว่าเห็นเห็นความสำคัญเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็จะพัฒนาผลงานต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Spicy ทุกคนนะคะแกรนด์ ภาณุรสนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับรางวัลหนึ่งในร้อย Most Spicy Idol สองพันสิบสาม นะคะ ที่ให้แกรนได้เป็นหนึ่งในร้อยนะคะ ของการโหวตจากนิตยสาร Spicy นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่เอ่อโหวตกันเข้ามานะคะ ให้แกรนได้เป็นหนึ่งในร้อยนะคะ ก็ดีใจจริง ๆ ค่ะ แล้วก็การสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
นี่ครับได้รับรางวัลนะฮะหนึ่งร้อย Most Spicy นะครับผม Idol สองพันสิบสามนะครับก็รู้สึกดีใจมากที่ติดโหวตใน หนึ่งร้อย คนนะครับผมที่ได้รับรางวัลนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะฮะที่โหวตให้กันได้รับรางวัลนี้นะครับผมดีใจมากดีใจมากครับ
ครับผมก็สำหรับรางวัลนี้นะครับ Most Spicy Idol สองพันสิบสามนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่โหวตให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอมาสนับสนุนผมมาตลอดนะครับก็ขอบคุณมากก็จะตั้งใจทำผลงานดีๆออกมาต่อไปให้ทุกคนได้สนุกสนานกันต่อไปครับผม
ครับสวัสดีครับแฟนๆ Spicy ทุกคนครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับเอ่อ Most Spicy Idol นะครับขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนที่เอ่อช่วยโหวตให้แล้วก็เอ่อ เสียเงินให้เรา นะครับทำให้เราได้รางวัลนี้มาขอบคุณมากๆนะครับว่า คุณเป็นดาราคุยที่ เด็ดที่สุดของ Spicy ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรางวัลนี้ Love you Spicy
วันนี้อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ มีส่วนร่วมให้ผมได้รางวัลนี้นะครับ ขอบคุณหนังสือ Spicy นะครับขอขอบคุณทุกๆคนที่ มีส่วนร่วมแล้วกันแล้วก็ ขอบคุณหนังสือ Spicy อีกครั้งนะครับผมจะได้มีกำลังใจแล้วก็ทำงานต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกๆคนครับ
ยังไม่หมดนะคะ
ค่ะ
เพราะเมื่อกี้เนี่ยมีแบบว่าทีมงานเข้ามาบอกว่าเนี่ยยังมี วี ที อาร์ นะส่งตรงมาจากญี่ปุ่น ไม่รู้ใครอยู่ที่ญี่ปุ่นนี่นะคะ
อยากจะรู้ไหมคะ
อยากจะรู้มาก
หวานใจในหน้าค่ะ
หวานใจคุณอีกแล้วเหรอเยอะเชียว
นิคุณนะคะ
ฮะ
นิคุณนะคะ
นี่คุณเหรอ
ค่ะ
เราชอบสาวสาวสาวเมย์เออเออเอาเอา
นี่นะนิคุณนิคุณ เอาค่ะเชิญชม วี ที อาร์ จากคุณนิชคุณค่ะ
สวัสดีครับผมคุณนิชคุณนะครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ นิตยสาร Spicy นะครับกับ สิบ ปีนะฮะสิบปีมาที่ ไม่สั้นแล้วก็ได้ฉายามานะครับก็ หวังว่า Spicy นะครับผมจะ อยู่คู่กับ กับคนไทยไป ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ร้อย ปีก็ว่าได้นะครับก็ขอให้ ขายดีๆด้วยนะครับแล้วก็ ต้องขอโทษที่มาร่วมงานในวันนี้ไม่ได้นะครับก็ หวังว่าปีหน้าจะเป็นปีต่อไปถ้ามีโอกาสผมจะมาร่วมงานด้วยแน่นอนนะครับก็ขอให้ทุกคนสนุกกับงานในค่ำคืนนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณครับ
โอ้
อ่า
อุตส่าห์ฝากมานะ
นะคะน่ารักมากๆค่ะ
นะ เป็นเซอร์ไพรส์เลย
ใช่เซอร์ไพรส์จากประเทศญี่ปุ่นจากคุณนิชคุณค่ะโรเวชกุลนะคะช่วงนี้นะคะเรามาฟังเพลงเพราะๆจากน้องๆศิลปิน เอ เอฟ กันดีกว่าขอเสียง
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ซิงเกิลใหม่นะครับอยากฟังด้วยนะครับผม คำที่เธอบอก ทุกคืน เธอต้องการสื่ออะไรให้ฉัน อยากให้ดูแลเธอ หรือแค่อาจพลั้งเผลอไปวันวัน ฉันไม่เข้าใจ คำว่าเป็นห่วงที่เธอให้มา ใคร คนอื่นๆไม่ไปได้ไหม ไม่อยากฟังข้างเดียว จะหากว่าเธอเห็นใจ คนคนหนึ่งที่อาจคิดถึงเธอ อยากทำให้ฉันรักเธอเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อยากเข้ามาใกล้ชิดเธอเธอไม่คิดใจยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเธอ ถ้าเรารักกัน เธอใครควรทำให้รัก กลัวกลัวทุกอย่างที่รักข้างเดียว กลัวกลัวยึดเหนี่ยวกับเธอเกินไป อาจเก็บใจไม่ทัน วันที่เธอเผยใจ อย่าทำอะไรให้ฉันคาดหวังเลย อยากทำให้ฉันรักเธอเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อยากเข้ามาใกล้ชิดเธอเธอไม่คิดใจยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเธอ